สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube คนคอมวย Official ทุกท่านครับผมบีมรีพอร์ตพาคุณผู้ชมมา recap คู่มวย 1 คู่มันๆครับในศึกแชมเปี้ยนเขมรวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนครับ 2567 นะครับ เป็น 1 คลิปที่ นำมาให้กับแฟนๆนะครับได้รับชมกันครับเป็นนักชกไทยปะทะนักชกเจ้าถิ่นเขมรกัมพูชาครับนั่นคือพานครวนครับเจอกับ เอ็กตร้าสอศิริลักษณ์มวยไทยครับมาดูฮะพิกัดน้ำหนัก 65 กิโลกรัมนะครับสูง 165 ทางด้านของพันครวนครับอายุ 30 ปีครับต่อยมา 130 ไฟท์ชนะ 90 แพ้ 30 นะฮะแบ่งเป็นชนะน็อกนี่ 35 ไฟท์ครับขณะที่เอ็กตร้าครับ อายุ 27 ปีครับสูง 175 ต่อยมา 85 ไฟท์ครับชนะ 62 แพ้ 20 KO 12 นะครับพิกัดน้ำหนัก 65 กิโลกรัมครับอย่างที่บอกไปย้อนกลับไปฮะวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนครับ คลิปนี้เสนอตอนมวยเขมรรุ่นเก่าครับโดนเข่ามวยไทยน้ำตาร่วงรินครับจบแบบไหนไปดูครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยกรรมการก็ เรียกมาเทียบเนื้อตัวครับ ส่วนสูงนี่ห่างกันประมาณ 10 เซนครับ ที่เอ็กตร้าครับนี่นักชกไทยครับ มุมน้ำเงินนะฮะวัย 27 ปีครับสูง 175 แต่ว่านี่ครับสาวเขมรครับแม่ งามเอาเรื่องครับพี่น้องครับ มาครับสไตล์ช่องคนคอมวยเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ภาคไทยผสมกับอีสานตามสไตล์ตามคอนเซปต์ช่องเข้านั่นแหละครับพี่น้องครับ มาครับยกละ 3 นาทีต่อย 5 ยกครับออกสตาร์ทยกแรกครับ นักชกเจ้าถิ่นครับวัย 30 ปีจอมเก๋าพี่น้อง กาเจ้านกชกไทยครับ ไปหนุนฟอร์มซะหน่อยครับมาดูครับอย่าเตะซ้ายหลุดครับขยับไปวางแข้งซ้ายหรือปุ๊บบุญน่ะมีขั้นดุกส่วงพร้อมบุรีพี่น้อง <laughs> ท้าทายเหลือเกินครับแม่เอาเรื่องครับพันครวนรายนี้ฮะ ต่อยมา100 กว่าไฟครับมาดูว่าเขมรเนี่ยต่อยมา100 กว่าไฟเนี่ยฟอร์มเป็นแบบไหนครับ แต่ว่ารูปร่างนี่ก็จะดูว่าเน้นหนากว่านักชกไทยครับ แต่ทางด้านของเอ็กตร้านี่ก็ได้ลอยกว่าสูงกว่าครับ มาครับยกแรกครับ ออกสตาร์ทมายังคงเป็นเอ็กตร้าครับเป็นฝ่ายเดินเสียบเข่าครับสับศอก เริ่มสีใส่อาวุธหนักใส่กันแล้วครับพี่น้องครับ เอ็กตร้าขยับขยับเข้ามาโดนแข้งซ้ายและเตะขวาคืนยังนิ่งครับผ่านครวนครับ แม่30 ปียังแจ๋วหรือว่าจะแบบไหนจับตาดูครับ ศอกกลับพอบุรีพี่น้อง โอ้เอาเรื่องครับ ไม่ธรรมดาช่วงปลายยกแรกครับ อาวุธยังไม่ได้เดือดมากครับก็ตัดรวบมาลัดมาในช่วงจังหวะที่ออกอาวุธครับหมดยกแรกก่อนครับ เดี๋ยวลุยกันต่อนะในยกที่ 2ครับ วับมาที่ริงเกอร์ครับ สาวเขมรนี่คือตัดไม่ให้เบิ้งสั่นเถอะเนาะ <laughs> มายกที่ 2ครับ น้ำเงินเอ็กตร้าสอศิริลักษณ์นะครับ นักชกไทยเราฮะ วัยเพียงแค่27 ปีครับลูกหลานจาก จังหวัดอุดรธานีครับ อยู่ที่อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรครับ หลากหลายสีชื่อครับเอ็กตร้าครับแต่ก่อนก็ต่อยที่ไทยครับหลังๆนี่ไป ต่อยที่ เขมรซะเป็นส่วนมากครับ เอกตาเพชรชมพูหรือว่าเอกตาเลขาหมาน้อยอุดรครับ รวมไปถึงอบจ.อุดรแล้วก็มีศิลลักษณ์มวยไทยหลากหลายสีเสื้อเหลือเกินครับ ทางด้านนักชกไทยเราครับ มาดูฮะ ผ่านครวนนี่เริ่มจะว่ายน้ำใส่แล้วครับ สงสัยแล้วสิเริ่มซูนครับ สือเตะดูเนี่ยนะพี่น้องนี่ครับแต่หน้าตาแกแบบ เหี้ยมเกรียมอยู่เอาเรื่องครับ เอกตาโดนหมัดซ้ายขวาแล้วก็ตามด้วยหมัดซ้ายครับนี่ เอาแล้วเฮ็ดนาบู้อีหลีพี่น้องเอ้ยโดนแข้งซ้ายครับเอาขึ้นเอาขึ้นที่ จับวงใน กรรมการแยกเร็วเหลือเกินครับพุ่นนะมีตีคิ้วใส่พ่อมาดิพี่น้อง มือบุยเลยพันควน โดนเข่าขวายังนิ่งครับ หน้าตาประเภทที่เป็นรปภนี่โจรไม่กล้าเข้าใกล้ครับหน้าแกโหดเหลือเกินครับพานครวนครับ <laughs> ขยับขยับเข้ามามวยซ้ายด้วยนะครับ โดนเข่ากระทุ้งไปทีหนึ่งครับยังสบายว่าอย่างนั้นครับมาเลยน้องครับเอกตานี่อ่อนกว่า3 ปีครับโดนหมัดขวา จิ้มไปทีหนึ่งครับวางแข้งขวาไปเต็มพุงครับ สีนิ่งได้ไปจักงามละพ่อเอาเอ้ยย่อเข้าไปเอกตาเอ้ย มวยอุดรบ้านควายพี่น้องครับจังหวัดเดียวกันกับแอดมินเลยครับ แต่แอดมินอยู่อำเภอเมืองครับแต่น้องเขาอยู่อำเภอหนองแสงครับ ขึ้นชื่อของอำเภอหนองแสงก็แหล่งท่องเที่ยวครับภูไฟล่มครับพี่น้องเอา สมัยจะเป็นเด็กน้อยไปเที่ยวกันดีดีครับภูไฟล่มเอาหมดยกที่2ครับ มาครับนี่ มาเนียนเอาเรื่องนี้ได้สาวเขมรก็ได้พี่น้องเอามาย่องกันต่อครับยกที่3ครับ เกมจบยกนี้พี่น้องจับตาเบิ้งจบแบบไหนครับนี่ไอ้พันควนเราเริ่มบู้ขึ้นเลยได้ยก3พันหัวส่งขึ้นครับจะสิเห็นกางเกงในผุนแล้ว สงสัยสิเอาแท้ว่ายก3นี่เอาขยับยางมาพาเว้ย นี่ครับ หน้าตาแกโหดจริงๆกับเตะซ้ายเจาะยางไปทีหนึ่งกับเอกตาวางแข้งขวาคืนยังนี่ขยับไปกะจะหวดแต่จังหวะไม่ให้ครับถอยมาตั้งหลักก่อนครับพานครวนวางแข้งขวาโอ้เข่าขวาครับแม่แกรออยู่บัดขวามันกระโดดกันขวา ซัดนี่ กะเอาตายขึ้นกันดิเอกตาต้องเอาหน่อยแล้วครับของเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆครับพันครวนขยับเดินเข้ามาเอกตาจดจ้องแม่ยาวกว่าต้องใช้ช่วงจังหวะให้มีประโยชน์วางแข้งขวาไปเอาครับเกมมันเริ่มเดือดครับยก3แล้วครับ ผ่านครวนตั้งแต่ยกแรกยันยก3หน้าแกก็ยังดุเหมือนเดิมมาจับตรงไหนได้ เตะขวาไป เอาขยับแม่ จังหวะยังขาดขาดเกินเกินเล็กน้อยครับเอกตายกนี้ครับ วางเข่าขวาโอ้ยขี้โพฟงเลยดอกนี้วางเข่าขวาอีกทีครับ แม่ยัดเข่าแต่ละทีนี่เรียกได้ว่าไขมันสะเทือนครับหมัดเข้าไป เกือบครับผ่านควรแกก็รออยู่เหมือนกันครับหมัดซ้ายแกครับ แต่ว่าจะมีพิษสงหรือไม่ครับ จับแต่วางแข้งขวาโดนเต็มเต็มเริ่มมีอาการครับหน้าเริ่มบูดแล้วพี่น้องครับซัดเข่าขวาอีกทีล่วงเลยครับนี่ ดูอีกมุมครับยัดเข่าขวาเป็นจังหวะที่ไม่ได้เกร็งครับโอ้โห โดนเลยครับ นี่ครับคายฟันยางแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ของเขมรคือไม่เอาแล้วครับ กรรมการนับฮอดบื้นเศร้ากับบ่ตื่นเบิ่งส่งละพี่น้อง โอ้ยังนับอยู่ครับทั้งที่นักมวยแทบจะขาดใจแล้วครับกรรมการ ใจเย็นนะอาจารย์โอ้ยนี่ครับ สุดท้ายจอดป้ายยก3ครับผ่านครวนครับ ต่อยมา130ไฟครับโดนเข่าพี่ไทยซัดไปทีเดียวนี่นอนกลิ้งคูลูคูลูเลยครับ เดี๋ยวจะมีภาพช้าครับแต่ว่าดูอาการของแกก่อนครับ นะตอนนี้ยังนอนแผ่หลาเป็นปลาหมึกตากแห้งอยู่เลยครับ โอ้ดูครับ ต้องปฐมพยาบาลแบบนี้ต้องพลเปรมาแล้วฮะ นี่ลุกขึ้นมาให้พ่อมานี่พี่นี่พี่น้องโอ้ดูครับจุกครับ นี่ครับ โอ้โห เอาเรื่องครับ หนักเลยครับผ่านครวนครับ ยกแรกยังท้าทายครับเตะมาแบบสิวๆสบายๆครับมายกสามนี่ยิงแก้วกีกเสียกโอ้อาการหนักครับนี่ฮะ พลเปลทำงานเลยครับ อ่ะก็โดนพิษสงเข่าเจ้าเอ็กตร้าสอศิริลักษ์ครับ จอดป้ายไปในยกที่3ครับเรียกว่า เขมรหมดสภาพครับ ต้องค่อยๆย่องลงเวทีครับ ลงไหวไม่ไหวครับต้องออกทางโน้นครับลงห้อมพร้อมไปนี่พี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูจังหวะภาพช้าครับโดนแบบไหนครับ เนี่ยจังหวะที่ แลกเข่าครับเขาซ้ายมาก่อนแล้วก็กระทุ้งไปทีดึงครับ สงสัยจะโดน ซี่โครงครับ ไม่ได้เกร็งด้วยฮะแล้วก็จุกครับ นี่ครับ หลังๆนี่เจอบ่อยนะฮะพอโดนเข่าแล้วเขมรนี่ชอบโดนเข่านักชกไทยน็อกบ่อยนะฮะ อ่ะเดี๋ยววางแข้งขวาขึ้นก้านคอครับนี่ภาพไฮไลท์รวมๆครับ นำมาฝากแฟนๆนะฮะก็ พยายามครับที่จะลงคลิปให้ดู บ่อยๆเป็นประจำครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะช่อง YouTube คนคอมวยครับ อยากจะดู คลิปมวยสนุกสนุกคลิปไหนของทางรายการ ONE Championship หรือว่าคู่ไหนเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ครับเข้ามาพูดคุยกันได้ครับใต้คลิปนี้ครับถ้าสามารถนำมาได้ก็จะนำมา recap ให้ได้ดูกันนะครับ อ่ะนี่ฮะเป็นภาพช้ารวมๆเป็นจังหวะโดนเข่าครับ ผ่านควรกองยกที่3ครับเรียกว่า น้ำตาร่วงรินครับโดนพิษเข่า เจ้าเอ็กตร้าไปครับอ่ะขอบคุณทุกการรับชมครับแฟนๆครับวาจาใดไม่สุภาพครับกราบขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยก็แล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ตครับบรรยายความมันนะครับเจอใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ